Beauty Expert.
คุณยังอยู่กับ Beauty Expert นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสปา แล้วก็สถานเสริมความงามแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเรานี่เองค่ะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีมากๆนะคะสำหรับคนที่รักในการดูแลสุขภาพค่ะ อย่างที่นี้ว่าเอาดูแลอย่างจริงจังเลยนะคะ รับรองเลยว่าเข้าไปที่สปาแห่งนี้นะฮะออกมาเนี่ยโอ้โหคุณจะดูดีตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าดิฉันเคยไปมาแล้วนะคะชอบมากๆ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับคุณจิตรดาดำรัสธรรมค่ะหรือว่าคุณดาจากร้าน Hapa Spa ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มาค่ะ
เราพบกันอีกแล้วนะคะ อย่าถอยหลังไปนะคะประเดี๋ยว ไม่สวยไฟจะได้อ่ะเดี๋ยวถามก่อน Hapa แปลว่าอะไร
ฮาป้าเป็นสแลงอะค่ะที่เอาฮาวายนะคะ mix ระหว่าง ชาวญี่ปุ่นกับ Hawaiian
อ๋
ค่ะ
ก็เลยเป็น mix ค่ะ
อ อ๋อ เป็น Hapa จะบอกว่าคนญี่ปุ่นไปอยู่ที่ฮาวายเยอะใช่นะคะ
ใช่
เราเลยใช้คำในลักษณะว่า Hapa Spa เดี๋ยวก่อนมันอยู่แถวไหนฮะสปา
สุขุมวิท11ค่ะ
สุขุมวิท11 เดี๋ยวก่อน
เอ็ด
ค่ะ
สุขุมวิท11เนี่ยคือจริงๆแล้วก็คือโรงแรมซอยแอมบาสเดอร์เก่าถูกไหม
ค่ะ
พอเราก็ตรงเข้าไปปั๊บนะเราจะเจอ
ทางที่จะไป โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อะค่ะ
โอเคนะฮะเราก็จะเห็นปั๊บเลยทันทีนะสีม่วงเนี่ยชัดเจน
ค่ะ นี่คือบรรยากาศร้าน
นะเพราะว่า อันนี้คืออะไรคะตรงนี้
อันนี้จะเป็นห้องไทยอะค่ะนะคะก็สำหรับคนที่เมื่อยแล้วก็ต้องการคลายเส้นแบบไทยๆอะนะคะ
ฮะ อืมฮึ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีห้องทรีทเมนต์ที่เป็น aroma
ค่ะ
body massage นะคะแล้วก็เป็นนวดหน้าด้วยแต่ของฮาป้าจะพิเศษก็คือเราก็จะมี
ค่ะ อือฮึ
hydrotherapy aroma milk bath ด้วยแล้วก็มีอินฟราเรด
ค่ะ
อืม
ซาวน่า
อือหือมีหมดเลยครบเลยนะฮะ
นะคะ มีหมดเลย ค่ะ
ค่ะ
ดูดีมากๆโทนจะออกโทนสีม่วงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันเคยไปพูดคุยนะฮะตอนนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งร้านเนี่ยนะก็จะออกมาเป็นโทนสีที่ดูแล้วสบายตา
ค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วชื่นใจนี่อยู่ตรงซอย11นี่เองนะเข้าไปก็ง่ายนี่อ่างจากุซี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ทีน้ำพึมพรำพึมพรำ
โอ้โห น่าจะสบายมาก
โอ้ยนวดด้วยน้ำอันนี้นะนวดตัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะของเราจะพิเศษก็คือจะ aroma oil ของเราเนี่ยจะ blend ถึง 9 ชนิดนะคะ
ค่ะ
สำหรับ Essential Oil แท้
อืม
100% นะคะ
ฮะ
ก็คือเรานำวัฒนธรรมของตะวันตกมาผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมตะวันออกอะค่ะ
อื
ค่ะค่ะ
นะคะ
มค่ะอย่างนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่อะคะในการนวด
อืม
ก็แล้วแต่ ลูกค้านะคะมีตั้งแต่ 60 นาทีถึง 2 ชั่วโมงอะนะคะ
ค่ะ
อืม
เราจะผสมผสาน การนวดแบบสไตล์ไทยแล้วก็ aroma therapy เข้าด้วยกันด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะก็จะโอ้ยสบายค่ะคุณคะไม่ต้อง ขอบอกเลยนะฮะ เนี่ย คนต่างชาติเนี่ยติดใจมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยการนวดอย่างเงี้ยนะคะเห็นบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่มีอยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวแล้วนะคะ Hapa Spa เนี่ยบอกว่าไปอยู่ที่ไหนมีที่ไหน
ค่ะ
สาขา2จะเป็นที่มิลานนะคะ
นั่นไปถึงนู่นเนี่ยสาขา
อิตาลี
ไกลมาก
สองแทนที่จะขับไปอีกซอยไม่ละค่ะมิลานเลยโอ้โห
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีสปาแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็มีสปา
อ๋อฮะ
consultancy
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็น recruiting ด้วย
อืมอืม
ตอนนี้เรา recruit พนักงานไปดูไบพาเลสด้วย
อ๋อ
ไปวังดูไบเลย นะคะ
เหรอ
ค่ะโอ้ดีจัง
ค่ะ
เอามีสปาเท้า
เลย
ค่ะมีสปาเท้านะคะแล้วก็ผสมผสานกับทางเสริมสวยนะคะก็จะมี
มีนวด ค่ะ
ค่ะ
ฟินด้วยนะคะ
พาราฟินมือเท้านี่ทำนะมือเท้านุ่มเลยค่ะขอบอก
ค่ะ แต่ของเราพิเศษก็คือเป็นระบบฉีดนะคะแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะทำให้สะอาดที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องไปปนกับใครถูกไหมคะ
อืม อ๋อ
แล้วก็
ดี ดีทำนี้
ทำด้วยหน้าก็ได้ค่ะพาราฟินที่หน้าก็ได้
อืมเหรอฮะ
ของเราจะค่ะบริสุทธิ์
เอ๊ะใครอ่ะคุณ
หนูเองค่ะ <laughs> นกเอง
แอบไปทำตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปแอบทำมันใช่
ลายนะยะ นั่นไม่บอกกันโอ้ยตายละแต่ว่าฉันก็เคยไปนะจะต้องขอบอกว่าหนึ่งไปง่ายมาก
ค่ะ
ง่ายมากๆตรงเข้าไปในซอย11เลยนะถ้าเกิดคุณมาทางบำรุงราษฎร์ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะก็เข้าซอยนั้นนะฮะ
เข้าซอยนั้นและขวามือถึงเลย
ขวามือถึงเลย
ค่ะหาไม่ยากค่ะ
นะคะ หาไม่ยากค่ะ
ค่ะ
ตรงกันข้ามกับโรงแรมม่านรูด
ถูกต้องแล้ว
ง่ายมากเลยใครไปไหม
เคยเห็นเป็นสีม่วงก็โอ๊ยเคยไปหาป้าแต่มารู้ไม่เคย
โอเคนะดีมากจ้ะ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนั้นนะใกล้แล้วก็ง่ายสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีเรื่องของการดูแลบำรุงนะฮะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทีเดียว